ดอกเล็กซ่อนนะครับ เสียงกลางก็จะเป็นด้านบน4ใบจะเป็น PR นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น SA นะครับ
โอ้ เสียงกลางสี่ใบ
แหลมก็จะเป็น28นะครับ
วันนี้มีราคาพิเศษในงานนะครับ
เสียงกลางสี่ใบครับ
ตัวนี้นะครับ พร้อมตะแกรงนะครับขายใบละ 3,500 นะครับ
งานดีพร้อมตะเกงตู้เปล่าไปก็ 3,500 นะครับสนใจแนวเสียง
ใช่ครับ 3,500
35,000 ตะแกรง
ตู้เบส W ครับเขาว่า W อมตะไม่มีวันตาย
ตัว W ครับ
มาแบบเพียวๆเลยนะครับไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเลยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
ไม่ได้ทำระบบมาก่อนครับ
8 ครับ
ใช่
เพราะว่าตู้เพิ่งทำเสร็จ
8 8ดอก
โอเคนะครับ
ลองฟังดูครับ
จับเวลา5 นาทีครับผม SK ออดิโอ สุรินทร์นะครับ
SK Audio สุรินทร์
จากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่า
ติดตามชมนะครับผม
น
เครื่องเสียง
คน
ระดับ
สอบหักบ่ผ่านลายมือบ่เรียบร้อย
จังหวัด หรือว่าเป็นประเทศก็ได้ครับ
น้ำตาย้อยใส่น้ำ
อยู่ที่
กลั้นจากความชอบช้ำ
สนามแสดงช้างสุรินทร์ครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
จะขาดลงไปร้อนร้อน
โอเคครับผมขอบคุณนะครับช่างอวยนะครับSK Audio
SK Audio
Facebook นะครับอวยชัยเว้นวรรค LT ภาพยนตร์ครับกดไป add เป็นเพื่อนว่ากดติดตามได้นะครับ
Facebook อวยชัยครับสนใจติดต่อได้ครับ
นะครับมาถึงทีมใหญ่นะครับจากโคราช อำเภอปักธงชัยนะครับช่างแม็ก
เดี๋ยวติดตามชมครับ
ครับสวัสดี
อีกทีม
MC
ครับพี่น้องเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ
ใหญ่ครับ จากโคราชครับผม
วันนี้ผมทีมงาน MC Audio นะครับมาจากโคราชนะครับวันนี้ก็ เอาตู้ 21 นิ้วนะครับตัวนี้ ครับตู้ที่เอามาโชว์นี้ครับเป็น 21 นิ้วนะครับตัวนี้ใส่ดอก 8.9 ลิตรนะครับลำโพง 8.9 ลิตรแล้วก็ ตัว 12 นิ้วเป็น 12 นิ้วคู่นะครับตู้ละ2ดอกแล้วก็แหลม2ดอกนะครับ